นี่ไป เอ้า เดิน พักเหรอ เออ อะไรข่าวมึงอะไม่ตามมาป้อนน้ำแล้วหรือไง ไอ้นั่นมาเอาคืนไปเลย อืม ไม่เป็นไรอะวันนี้ยกให้ ไปละอ๋อแค่นี้อืม
นี่ เอามาจากไหนอะ
สแตนไง
โอ้โห เฮ้ยเอิญแม่งเลี้ยงน้องดีไปปะวะ
แล้วนี่เป็นไงมั่งโอเคเปล่า
โอ้โห โคตรจะโอเคอะ งานโคตรสบาย แต่ชุดเนี้ย กูไม่คืนแล้วนะ
ไม่กลัวเหรอถ้าบอลชนะ
กูจะกลัวทำไม เด็ก Gen Z ก็ไม่ตีกันแล้วครับ นี่ โอ้แม่ง
เมื่อคืนนอนกี่โมง ได้นอนไหมเนี่ย พักสายตาบ้างเดี๋ยวไม่ไหว เดี๋ยวกูช่วยดูให้
งั้น ขอ10 นาที
ได้
เฮ้ย10 นาทีต้องปลุกกูนะต้องปลุกกู เฮ้ย ถ้าไม่ปลุกมึงโดน หน้ามึงแน่
ตอนนี้ครับเกมการแข่งขันที่ดุเดือดในช่วงครึ่งหลังกำลังจะเริ่มต้นกันแล้วล่ะครับ ไปเอาใจช่วยกันดีกว่านะครับว่า Friday College ของเราจะสามารถรักษาประตูไว้ได้หรือไม่ครับ
ว่ากูได้กลิ่นแปลกๆอะ
กินอะไรวะ
กลิ่นคัน
คันอะไร
คันชนกไง
คนชนะ เยี่ยม
เอาอีกแล้วนะพวกมึงอ่ะ
เชื่อแต่รู้สึกเหมือนกูได้กลิ่นจริงๆว่ะ กินอะไรอีกวะ ไอ้โอม
โอ้โหมือฉีดน้ำหอมไหมใครดมวะ
ไม่ได้เว้ยเผื่อมีสาว
ใช่คนนี้ป่ะ
พี่ต้นบังผมหน่อยพี่
หรือว่ามึงมีคนที่ชอบอยู่แล้วแล้วไม่เปิดใจ ใช่เปล่า
ไม่มี
พี่โอม ผมขอยืนตรงนี้ได้เปล่า
อ๋อ ดีเลยน้องคุณพี่ใจดี
ขอบคุณครับ
เออมึงก็อย่าไปเบียดคนอื่นแล้วกัน มิก กูให้ แต่มึงอย่าไปบอกใครนะว่ากูเอามา
ครับ
เออ
Last 10 minutes เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับ สถานการณ์ของกองเชียร์ทั้งสองโรงเรียนกำลังจะตึงเครียดมากๆเลยทีเดียวครับ
กูขอสักเม็ดเถอะ ให้มันจบสักที
ไม่เอา เสมอก็พอ กูไม่ได้เอาชุดมา
มึงกลัวอะไรเนี่ย อย่าลืมนะว่าทีมเราอ่ะ มีตัวบู๊อยู่นะเว้ย
รออะไรอ่ะ
ไอ้พงษ์ แขนมึงไปโดนอะไรมา
กูช่วยแมวมา มันโดนลุม
รักสัตว์เหรอ
สุดแม่งตีกับแมวแล้ว
อารมณ์ไหนของเพื่อนกูวะเนี่ย
งงไปหมดแล้วเนี่ย
เออไอโอม
ว่า
นี่ใช่น้องในชุมนุมปะ
เออทำไมวะ
ไม่มีอะไรอะ
เอ้าไอ้นี่ ถามแล้วก็ไม่บอก ลึก เฮ้ย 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 เฮ้ยหลุดมาแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
และแล้วตอนนี้ครับ2-0ครับผม Friday College ยิงเข้าประตูไปแล้ว และผลการแข่งขันนั่นก็คือ Friday College ครับ
คนใส่น้องพร้อมคนใส่น้องพร้อมระวัง ระวัง มา
โน่ โน่
2-0แล้ว เฮ้ยเชี่ย 2-0ไอ้เหี้ย ว้าว ชนะแล้ว หายง่วงเลย เฮ้ย ไปบูมกัน ไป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  ยอดยอดยอด
ฝากดูแลพวกมันด้วยพี่
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เก่งมากเก่งมาก
ชนะโอ้
สุดยอดอ่ะไม่รู้สึก
อ้าวพี่ ยังไม่กลับเหรอครับ
เออ วันนี้พวกมึงเก่งทั้งคู่ วันนี้โคตรดี
ขอบคุณมากพี่
รุ่นพี่กับกูคงไม่มีอะไรต้องห่วงละ กูฝากพีทด้วยนะ
พี่ไม่ต้องเพื่อนผมอ่ะพี่
เอองั้นเดี๋ยวกูไปละ เฮ้ยเออ มึงมีสร้อยเหลือปะกูอยากได้บ้าง
หมดแล้วอ่ะพี่โทษที
น่าเสียดายว่ะ
พี่ก็จบไปแล้วจะเสียดายทำไมอะครับ บางอย่างก็ปล่อยเป็นเรื่องของเด็กเถอะ
ก็จริง แต่ ถ้าเบื่ออะไรเด็กๆเมื่อไหร่ทักหาพี่ได้ตลอดนะ
จะทักป่ะ
อะไร เก็บของเก็บของเก็บของ
พี่แตง นึกว่ามีแค่พวกเราที่มาสองคู่ พี่เขาก็มาแล้ววะ
เขาไม่ได้มาส่องคู่หรอกจ้ะเขามาส่องเพื่อนเรานี่แหละ
อุ๊ยมึงจิ้นเหรอ
คู่นี้ไม่ใช่คู่จิ้นจ้ะ คู่จริง
เออมันอวดกูด้วยนะว่าจะไปหัวหินกับเขาอ่ะ
ไอหัวหิน นี่มันจะไปขอเป็นแฟนกันที่นั่นปะวะ แบบว่าขอเป็นแฟนท่ามกลางพระอาทิตย์ตกดิน
เขียนนิยายไปมึง
สวัสดีค่ะพี่แตง
ไอ้ภูมิ มาดูขยะนี้ดิ ชิ้นแม่งโคตรใหญ่ช่วยเก็บดิ
ฉันเฝ้าเดินทางไปเพื่อเก็บขยะไม่รู้เย็นนี้จะกินอะไร จะมีซูชิอยู่ที่ปลายทางไหม โอ้ยไม่เก็บขยะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอาไม่เก็บเลยเดี๋ยวก็คอยกิน เฮ้ยทำไมไม่ช่วยอ่ะ ช่วยอ่ะงั้นก็เก็บมันแล้วกัน ยัดเข้าไป เฮ้ย
มึงไม่ต้องมาเก็บก็ได้ มึงไม่นั่งรอตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร ช่วยได้สนุกดี
ทำไมมึงพูดไม่รู้เรื่องเลยวะ ตอนกลางวันมึงก็ไม่นั่งตากแดด
ก็ตรงนั้นมันเห็นเปอร์ชัดอะ
สรุปคือที่มึงนั่งตากแดดอ่ะก็เพราะกู ไม่เก็บขยะก็เพราะกูเหรอ กูไม่อยากให้มึงลำบากว่ะ
ไม่เลย เราทำทุกอย่าง ก็เพื่อเปอร์
งั้น ขอบคุณนะ ที่ อดทนตลอด ทุกเรื่องเลยอะ
เราไม่ได้ทน เราเต็มใจต่างหาก
งั้น ถ้ามึงเหนื่อยมึงก็พักนะ ไม่ต้องทนทุกเรื่องหรอก
เราไม่เหนื่อยหรอก ถ้าเป็นเรื่องของเปอร์
เสร็จแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินกันป่ะ
อืม
ดีใจจังสองคนนี้สนิทกันด้วยอ่ะ
ขอนั้นบ้างดิ
เฮ้ยไม่ให้
ขอชิ้นนึง